จากประเทศแห่งการ copy สู่ผู้นำด้านนวัตกรรมในยุคยานยนต์ EV จะเป็นยังไงกับค่ายรถจีนวันนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกัน โย่สวัสดีครับผมเบลที่ช่องเวลากันตีอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ R&D Center ของ Great Wall Motors นะครับ เราจะเห็นว่าวันนี้นะ ค่ายรถจีนนะออกไปตีตลาดโลกนะครับ แต่อยากให้รู้ว่าวันนี้นะกว่าค่ายรถจีนจะยกระดับไปตีตลาดโลกได้เนี่ยเขามีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมันมีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ และวันนี้นะถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนะครับ แน่นอนเราต้องมาคุยกับคนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่วิทย์
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะอยากให้แนะนำเล่าเกริ่นสักนิดหนึ่งว่าวันนี้วิวัฒนาการของยานยนต์ของประเทศจีนเป็นยังไงบ้างครับพี่
ต้องบอกวันนี้ประวัติศาสตร์จีนรุ่นใหม่นะครับทั้งหมดจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1978 ถามว่าคืออะไรก็คือตอนที่เติ้งเสี่ยวผิงผู้นำรุ่นที่2เนี่ยก้าวขึ้นมาสู่อำนาจแล้วก็ทำให้ประเทศเป็นอุตสาหกรรมแบบเชิงตะวันตกขึ้นมา
อ่า อ่า
ตอนนั้นจริงๆบริษัทจีนเนี่ยมีรัฐวิสาหกิจผลิตรถยนต์แล้วหลายค่าย
อ่า
เช่น First Auto นะครับเป็นต้นนะครับหรือเรียกว่า Eachie นะครับหรือว่าจะเป็นบริษัทซั่งชี่จีถวนหรือว่าฉางอันพวกนี้ก็มีมาก่อนแล้ว
อ่า ครับ
แต่หลังจากนั้นค่อยๆดึงการลงทุนจากต่างชาติเพื่อที่จะเข้ามาร่วมด้วยเช่นบริษัทแรกคือต้าจงหรือว่า Volkswagen
อ๋อ Volkswagen
เริ่มต้นเรียนรู้กันมาก่อนว่าเราจะผลิตรถอย่างไร
อ่า
แล้วก็รถเก๋ง Volkswagen เป็นคนผลิต
อ่า
นะครับในขณะเดียวกันเขาก็พัฒนาเรื่องอะไรครับรถเพื่อการพาณิชย์จะได้สามารถพัฒนาประเทศได้
อ่า
แต่หลังจากนั้นครับก็จะพบว่ามีบริษัทเอกชนนะครับเช่นปี
อืม
1984 หรือว่า 39 ปีที่แล้ว
ครับ
ที่ที่เรายืนอยู่ครับก็คือฉางเฉินจี้เชอหรือว่า Great Wall Motors ก็ถูกตั้งขึ้นมานะครับก็เป็นเอกชน
คือเป็นค่ายรถที่เป็นเอกชนที่ไม่ได้โคกับรัฐบาล
มีเอกชนหลายราย ไม่ได้โคกับรัฐบาล
อ่า
แล้วก็ผลิตรถแบรนด์ของเขาเอง
อ่า
จะสังเกตรถที่จีนเอายุคโน้นก่อนนะครับ
อ่า
จะเป็นรถเช่น Audi Volkswagen Toyota
อืม
ข้างหลังก็จะมีตัวอักษร4ตัวนะครับเช่นซั่งชี่ต้าจงคุณอาจจะบอกว่ามาจากแซกโบกันกับ
อืม
Volkswagen
อ่า
นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าบางกรณีก็บอกว่าเราทำแบรนด์เองดีกว่าไหมทีนี้พอเราทำแบรนด์เองดีกว่าไหม
คือจากผู้ผลิตมาทำแบรนด์เอง
ถูกต้องแต่เวลลองคิดดูว่าสมัยก่อนถ้าเป็นแบบนั้นที่เวลชัวไว้ copy ถูกไหม
มันก็คือการก๊อปปี้แล้วก็เอามาใส่ตีแบรนด์ตัวเองทับเฉยๆ
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเวลสังเกตเวลาจีนทำอะไรจีนจะต้องข้ามขั้นไปเล่นเกมใหม่
อ่า
รู้ว่าตัวเองเล่นเกมต่างๆฮะเช็คบัตรเครดิตไม่ได้ทำไงครับ ข้ามไปโอน digital money
อ่า
เหมือนกันในเมื่อ ICE อาจจะไม่เก่งที่สุดเอาแบบนี้แล้วกัน
เครื่องยนต์สันดาป
EV ไปเลยก็แล้วกันก็เลยกลายเป็นที่มาเป็นเกมของจีนแบบนี้ตลอดเลย
กระโดดไป EV โอ้ ถึงได้เห็นว่าด้านหลังเนี่ยคือจีนผลักดันเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่โดยเฉพาะเรื่องของ EV
ถูกต้อง
Hybrid Plug-in Hybrid ไอ้คำที่อยู่ด้านหลังนี่มันมีความหมายว่ายังไงครับพี่
โอ้โหครับคำที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับซึ่งก็อยู่ทางปากทางเข้านะครับเขาบอกแบบนี้เหมยเทียนจิ้นผู้อีเตียนเตียนแต่ละวันพัฒนาทีละน้อย
อ่ะ อืม ตะวันพัฒนาทีละน้อย
มันบอกอะไรครับเวล 39 ปีถ้าเอา Great Wall อย่างเดียว พัฒนาวันละน้อยครับ แต่พัฒนาต่อจนกระทั่งกลายเป็นบริษัทยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เพราะพวกเขาคิดแบบนี้แต่ละวันเขาต้องไม่เหมือนเดิม และนี่คือพื้นฐานที่สำคัญมากของยานยนต์จีนในวันนี้ครับ
โอ้โหนี่นะฮะเราจะเห็นว่ารุ่นด้านหลังนะครับคือ รถใหม่ที่สู่พลังงานสะอาดที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ก็จากเมื่อกี้นะครับพี่วิทย์ที่เราคุยกันก็โอ้พี่วิทย์เล่ามานี่เห็นอดีตนะครับว่าความเป็นมาของค่ายรถจีนเนี่ยกว่ามันจะเริ่มต้นมาถึงจุดที่วันนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาก้าวสู่ยุคของ EV แล้ว
อืม
เป็นผู้นำนวัตกรรมจากที่พี่บอกว่าเป็นผู้ copy
อืม
Volkswagen เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยน และตอนนี้กำลังจะไปสู่ยุคของอนาคต
กลายเป็นผู้นำเทรนด์ไป
กลายเป็นผู้นำเทรนด์นะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะฮะถ้าพูดว่าผู้นำอนาคตนี่ต้องคนนี้เลยเอาดิพี่ติงครับ
สวัสดีครับพี่เวสสวัสดีครับเบลสวัสดี้ครับ
โอ โอ้ดีครับโอ้ต้องบอกว่านี่นะฮะ นี่เรามาอยู่ในจุดที่รถด้านหลังนี่คือเป็น แทบจะเป็น plug-in
เป็นรถพลังงานใหม่ทั้งนั้น
พลังงานใหม่ดีกว่าเรียกว่า
ครับ
New Energy
ใช่ครับ
นะครับซึ่งผมก็เลยอยากจะให้พี่ติ่งว่าอยากรู้ว่าเมื่อกี้พี่วิทย์บอกว่าอะไรนะ
ทิ้งท้ายที่จุดพลิกผันเนาะ
ใช่ครับ
จากเดิมเป็นคนก๊อปปี้เอาเทคโนโลยีคนอื่นเข้ามาแล้วพลิกกลายมาเป็นเจ้าของเกมใหม่เขาทำได้ไงครับ
ใช่ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทุกคนรู้ว่าแต่เดิมเนี่ยภาพลักษณ์ของรถยนต์สันดาปที่เป็นแบรนด์จีนล้วนๆเนี่ย
อืม
ขนาดคนในประเทศเขาเองอ่ะเขายังรู้สึกยังไม่มั่นใจพอเลยนะจะเป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
อ่า อืมอืมครับ
ทีนี้ ถ้าเรามาดูในช่วงยุคใหม่เลยนะฮะหลังช่วงเบจิงโอลิมปิกหรือว่าช่วงที่รัฐบาลเริ่มสนับสนุนมากขึ้นในเรื่องของ 2008 เป็นต้นมาเนี่ย
2008 เนาะ
เขาพยายามจะให้ผู้นำในเกม
อืม
เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของเขา
โอ้
ผู้นำในเกม
ผู้นำในเกมคือใครครับ
ใครล่ะ
ใครเนี่ย
พูดถึงรถไฟฟ้าก็ต้อง
เทสลา
เทสลาครับ
เทสอ๋อ
อันนี้คือจุดเปลี่ยนจริงๆคือเทสลา
จุดเปลี่ยนจริงๆก็คือ ใช่ครับ
แล้วมันมาเปลี่ยนยังไงอะพี่
อย่างแรกเลยเนี่ยเทสลาเปิด patent ใช่ไหมครับ
อ่า
เปิด
สิทธิบัตรเขา
โน้ตฮาวบางอย่างบางส่วนให้หลายๆค่ายเนี่ยที่ต้องการจะพัฒนาในกลุ่มนี้เอาไปใช้ได้เลย
อืมอืม
ครับ
อ๋อผมเพิ่งรู้
ฉะนั้น จะเห็นได้ว่า
กลายเป็น Open Source บางส่วน
ใช่ครับ
คนจะได้มาพัฒนารถไฟฟ้าด้วยกันกับเขา
ใช่ครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าอย่าง NIO XPeng หรือว่าแบรนด์สตาร์ทอัพต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ก่อตั้งขึ้นมาในช่วงปีที่เทสลาเนี่ยประกาศตัว patent ตรงนั้นได้ไม่นาน
นั่นคือปีประมาณ 2014โอเค
2014 ใช่ครับประมาณช่วงนั้นจะเป็นปีที่กลุ่ม Startup Big Three เนี่ยเริ่มก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็เทสลาเองเนี่ย จีนยินยอมให้เข้ามาตั้งหลักปักฐานที่เซี่ยงไฮ้
อ้าวต้องเป็น joint venture ไหมครับเพราะค่ายอื่นเข้ามาต้องเป็น joint venture
อย่างเมื่อกี้พี่บอกอย่าง
แต่ของเขา
Great Wall Motor เนี่ยคือเป็น owner เองที่เราคุยกันตั้งแต่แรก
อ่า อ่า
แล้วอยู่ทำไม
ยอมต่างชาติเข้ามา
ยอมให้ต่างชาติเข้ามา
อันนี้เราต้องเรียกว่าเป็นทฤษฎีเหมือน
อารมณ์เหมือนแบบเอาปลาฉลามมาปล่อย
ใช่ครับถ้าเกิดคุณเอาปลาฉลามไปปล่อยในบ่อปลาเนี่ยไอตัวที่รอดเนี่ยมันจะต้องแข็งแกร่งที่สุด
โอ้ โอ้
ถึงจะไม่โดนฉลามกิน
กระตุ้นตลาด
กระตุ้นตลาด
ให้ active
ใช่ครับ ฉะนั้นการที่เทสลาเข้ามาแล้วเทสลาเองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปจอยเวนเจอร์กับ
อืมอืม
แบรนด์ local ด้วยซ้ำมาเดียวๆเลยครับ Gigafactory ก็เป็นตัวเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงตลาดยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเลยเพราะว่า
โอ้มาเดี่ยวๆเลยนะ อ๋อ
output จาก Gigafactory ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่า
อืม อ่า
ทำให้ Model Y ตอนนี้กลายเป็นรถขายดีที่สุด
โอ้โห
ในโลกละ
ก็คือปีที่เทสลาเข้ามา
2014เนาะ
2014 แล้วค่ายอื่นๆที่เป็นค่าย local เนี่ยก็ต้องดิ้นปรับตัวตาม
ก็ต้องดิ้นปรับตัว
แล้วเริ่มไอ้ตรงไหนที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าเอ้ยวันนี้ค่ายจีนเริ่มมี New Energy อย่าง EV ขึ้นมาหลังจากที่เทสลาเข้ามาใช้เวลานานไหมพี่
ไวมากฮะต้องบอกว่าไวมากเพราะว่า
อืม
2014 สตาร์ทอัพ
อืม
Big Three ก่อตั้งขึ้นมาครับ
อ่า
อืม
ภายในเวลา 3-5 ปีเขามีรถออกมาสู่ production ละขายได้จริง
โอ้โห
ฮะ
Big Three ในที่นี้มีความหมายถึง
เว่ยไหลนีโอเอ็กซ์เพิง
อ่า อ๋อเสี่ยวเผิง
ลีออโต้
หลีเสี่ยง
ลีเซียงออโต้
อ๋อเขาเข้ามาเลย
นีโอเนี่ยรถรุ่นแรกของเขาขายเมื่อปี
อืม
2018
ครับ
อ่า
ฉะนั้นก็คือผ่านมาแค่ 4 ปีเขา roll out ตัว รุ่นแรกแล้ว
อ่า
ฉะนั้น ช่วง pace หรือว่าช่วง speed ความเร็วของการพัฒนาเขาถือว่าไวมาก
อืมอืมอืม
ถามติ่งนิดนึงครับถ้ามาแล้วแค่ copy Tesla คงไม่ใช่จีนเนาะแต่ว่าเขาคงดู
อ่า
Tesla ทำอะไรทำให้เมื่อ Tesla เข้ามาแล้วยานยนต์จีนทุกคนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีเทคโนโลยีเริ่มต้นเป็นของตัวเองแล้วครับ
ผมคิดว่าอันนี้ย้อนกลับไปที่วันที่เราไปดูงานในเซี่ยงไฮ้ออโต้เนี่ยฮะ
ครับ
คำว่าจื้อเหนิง
อืม
จำได้ครับ
intelligence
intelligence
อ่า
ตรงนี้เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยในอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องในจุดนี้ได้ง่ายผมว่าแล้วเป็นการที่จะทำให้เราแยกแยะได้ว่าแบรนด์ไหนเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้าง
อืม อ่า อืม
ในส่วนที่เป็นเจ้อเหนิงหรือว่าตัวความฉลาด
smart เทคโนโลยีอะไรแบบนี้นะ
ความ smart technology ใช่ครับ
โอ้ แล้วทุกค่ายก็ปรับตัวอย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
EV ก็มาแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นยังมีไฮบริดอยู่บ้างอย่างที่เรานะและไฮบริดของตัวเขาเองเช่นกรณีไฮโฟ
ไฮบริด อ่า อ่า
อะไรทำให้เขาคิดว่าเขาต้องมีหลากหลายจริงๆแล้วก็ EV มันให้หมดประเทศเลยไม่ได้ฮะ
เออเออ
โห จริงๆแล้วผมคิดว่า EV หมดประเทศเนี่ย เราจะไม่มีทรัพยากรเพียงพอนะฮะ
อ๋อโอเคเคลียร์
อ่า
นะอันนั้น
สินแร่แบบนี้เป็นต้น
สิ่ง
rare earth
แรกครับเพราะว่าทรัพยากรที่นำมาใช้ประกอบมาเป็น EV เนี่ย หลักๆแบตเตอรี่
อ่าฮะ
และแบตเตอรี่เนี่ยถึงแม้ว่าจีนจะเป็นหนึ่งในผู้ครอบครอง
นะครับ
ทรัพยากรหลัก
ทรัพย์สินทรัพยากรหลักพวกนั้นแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดอยู่แล้ว
โอ
และ
้
ในแง่ของการใช้งานจริงๆอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
ขยับโอเค
นะ
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เริ่มมี New Energy ขึ้นมา ก็คือพอนักศึกษาผู้นำมาค่ายจีนที่เป็น local ก็เริ่มทำขึ้นมา
ก็จะต้องทำขึ้นมา
ตามขึ้นมาก็ไล่ขึ้นมา
ใช่ครับ
จนมันเราเห็นเป็นด้านหลังก็คือเนี่ยด้านหลังที่เป็นรถ EV
ทางนู้นเลยครับนู่น
อืม
PHEV Plug-in Hybrid แต่สิ่งที่จีนและเป็นผู้นำที่สุดก็คือเรื่องของ
อ๋อ
Electric
Electric
อืม
อย่างน้อยๆถ้าเป็น Electric ของจีนก็คือเน้นมอเตอร์ เน้นแบตเตอรี่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็มีหลากหลายไว้อย่างว่าประเทศเขาก็ผลิตรถตั้ง26ล้านคันน่าจะมีตลาดเพียงพอสำหรับเทคโนโลยีที่หลากหลายไปด้วย
ใช่ครับแล้วจุดถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่กึ่งอัตโนมัติไปจนถึงอัตโนมัติ
Autonomous driving เนี่ย
Autonomous Driving ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จีนกำลังจะตามเทสลาให้ทัน
ครับ โอ้โห
และพยายามจะแซงในจีนเอง
ตอนนี้ทุกคนต้องมาเล่นในเกมจีนแล้วนะ
ใช่ วันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าต้องขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณพี่วิทย์นะครับที่วันนี้เราคุยกันนะว่าเฮ้ยจากประเทศเนี่ยที่เราเห็นว่าจากประเทศที่ใครๆก็โจมตีว่าเขาเป็นประเทศการ
อืม อืม
copy
C&D Copy and Development
Copy development นะครับแล้วมาถึงจุดเปลี่ยนที่เป็น EV อย่างเทสลาเข้ามานะครับแล้ววันนี้ค่ายจีนหลายๆค่ายก็ตื่นขึ้นมาเหมือนยักษ์ตื่นแล้วก็เร่งพัฒนาในช่วงระยะเวลาอันสั้นจนถึงนี้ปี
อืม
2022 ใช้เวลาไม่ถึง
อืม
10 ปีมีรถพลังงานใหม่ทั้ง
รวดเร็วมาก
Plug-in Hybrid HEV BEV แล้วก็ไฮโดรเจนอีกด้วย โอ้โห นี่คือสิ่งที่น่าติดตามนะครับ อย่างนี้ต้องวันนี้ต้องไงต้องบอกว่าขอบคุณนะ Special Guest นะครับ ทั้งเฮียวิทย์นะฮะจาก
อืม
Standard Wealth แล้วก็พี่ติ่งจากเฮียวายไพติ่งด้วยนะครับ
ยินดีครับยินดีมากๆ
นี่แหละฮะเป็นบทพิสูจน์นะว่าแบรนด์จีนนะครับจากผู้ Copy เป็นผู้นำนวัตกรรมในยุคของ EV นะครับยุคของพลังงานสะอาดนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากคอมเมนต์นะแล้วกดไลค์กดติดตามนะสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ